ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 19 ของเดือนมกราคม ซึ่งตรงกับแรม 6 ค่ำเดือน 2 ปีมะเสงสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องทุกครั้งเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม กันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดี ก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไร จะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลในวันนั้น เราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเรารวมถึงในเรื่องของโชคลาภในวันนั้นก็จะไม่มีกับตัวของเราเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากเคหสถานเราตื่นนอนมาเราควรจะทำอะไรก็มาดูตามคำตำราได้ ชี้แนะแนวบอกให้เราได้มีความสว่างไสวและมีความรู้กันในช่วงของต่อไปนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ตัวท่านนั้นมีอำนาจมีโชคมีลาภมีวาสนาในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในยามที่ดียามที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของวันนี้ก็คือช่วงของ6 โมงเช้าไปจนถึง8 โมงเช้าจะเป็นฤกษ์งามยามดีของท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานกันบ้างถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรในช่วงของวันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันหลายคนวันนี้อาจจะมีปากมีเถียงหรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ถ้าหากว่าเป็นไปได้ให้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเองในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่มากพอดู บางทีท่านอยากได้โน่นอยากได้นี่บางสิ่งบางอย่างนั้นที่จะไม่จำเป็นก็มีท่านอยากจะได้เขาไว้แต่ท่านก็จะต้องมีรายจ่ายในช่วงของวันนี้ท่านระวังในเรื่องของการอยากได้ท่านอาจจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่ในเรื่องของการเงินในวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ถ้าหากว่าเราเพิ่งเจอหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆในวันนี้ท่านดูใจกันก่อนและให้ท่านดูสังเกตดูดีท่านอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะไปเจอต่ออันนี้ให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีเสน่ห์มียศมีศักดิ์ศรีในวันนี้จะมีบารมีคนเกรงกลัวถ้าหากว่าท่านมีในชุดนี้ติดตัวไว้ท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหาก สำหรับสีที่เป็นมงคลนี้นั้นก็บ่งบอกแล้ว เรามาดูในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องของ โชคลาภก็ถือว่าดีและในเรื่องของยามที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้นั่นก็คือในช่วงของ3 โมงเช้าไปจนถึง4 โมงเช้าอันนี้ถือว่าเลิกงามยามดีท่านจะทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้จะเหมาะกับการลงทุน ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรหรือว่าท่านจะทำอะไรในวันนี้จะมีผลดีกับตัวของท่าน ท่านจะมีความสำเร็จในวันข้างหน้าการค้าขายก็จะมีกำไรที่ดี ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ระวังจะโดนหลอกลวงบางคนบางท่านนั้นอาจจะเสียท่าอาจจะมีคนมาเชิญชวนให้ทำโน่นทำนี่หรืออีกอย่างหนึ่งชักชวนให้ท่านไปเซ็นสัญญาอะไรให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในเรื่องของคนรักคนใกล้ในวันนี้จะไปเจอคนที่จู้จี้หงุดหงิดแสนงอนทำให้ตัวท่านนั้นต้องวุ่นวายแต่ให้ท่านใจเย็นๆไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภมีวาสนาในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้เลิกผานาที เลิกนาผานาทีเลิกที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารวันนี้ก็ในช่วงของ 10 นาฬิกาไปถึงเที่ยง อันนี้ถือว่า เป็นเลิกที่ดีสำหรับท่านจะประกอบกิจการอะไรให้ท่านรีบทำได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานหนักๆเข้ามาหาท่าน ถ้าว่าท่านทำงานส่วนตัววันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยอาจจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักงานเบาแต่ท่านก็ทำได้ ถือว่าท่านมีพรสวรรค์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้งานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จและจะมีคนให้กำลังใจ ท่านอยู่เสมอในเรื่องของการเงินการทองถือว่าเป็นเงินหมุนเวียนเข้าแล้วก็ออกออกแล้วก็เข้าเข้ามือขวาออกมือซ้ายในช่วงของวันนี้ในช่วงของตอนเย็นๆให้ท่านระวังจะมีการจ่ายเงินอยู่มากในช่วงของวันนี้คนรักคนใกล้ก็แลดูเขาดีเขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่ก็ให้คำปรึกษาได้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่ทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภมีอำนาจมีวาสนามีบารมีในช่วงของวันนี้ถ้าว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันประจำวันนี้เลิกผานาทีเลิกที่ดีสำหรับท่านในช่วงวันนี้ก็ช่วงบ่ายๆ จากบ่าย จาก3 โมงไปถึง5 โมงเย็นจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันการงานในวันนี้ท่านทำงานอะไรท่านระวังเขาไว้อาจจะมีการโต้เถียงกันได้ถ้าหากว่าทำงานส่วนรวมให้ท่านระวังการที่เรียกว่าเข้าใจผิดซึ่งกันและกันและการงานนั้นอาจจะไม่ค่อยเดินเท่าไรบางคนก็คอยเอารัดเอาเปรียบ คอยรังเกียจเราในช่วงนี้ท่านระวังไว้การงานอาจจะเหนื่อยหน่อย ในเรื่องของการเงินการทองจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจปรึกษาได้ในเรื่องของการงานนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนประจำวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ฤกษ์ผานาที ที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ก็ในช่วงของ3 โมงเช้าไปถึง5 โมงเช้า จะเป็นฤกษ์ผานาทีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ก็ถือว่าดีท่านทำอะไรจะมีความสำเร็จอยู่เสมอเหมาะกับการค้าขายอย่างมากถ้าหากว่าท่านลงทุนค้าขายวันนี้จะมีกำไรที่ดีจะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆการเงินการทองถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ ในช่วงนี้จะจู้จี้หงุดหงิดหน่อยถ้าหากว่าอายุน้อยกว่าเราเขาจะขี้บ่นขี้จู้จี้จะทำให้เราหงุดหงิดตามไปด้วยเพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้ ในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ถ้าว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ฤกษ์ผานาทีในช่วงนี้ก็ในช่วงของ 15 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเป็นฤกษ์ผานาทีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ถ้าว่าท่านทำงานส่วนตัวจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านรับจ้างก็จะมีงานเข้ามาบ่อยครั้ง จะมีคนคอยจ้างท่านและก็มีคนให้กำลังใจในเรื่องการงานแต่ก็ถือว่าท่านทำได้ดีในช่วงของวันนี้การเงินการทองก็ดีวันนี้จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางท่านก็ได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางท่านก็มีโชคมีลาภได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ในวันนี้เขาจะเอาแต่ใจตัวเองทำอะไรก็เอาแต่ใจทำให้เรานั้นต้องหงุดหงิดไปด้วยเพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่าน ท่านจะมีเสน่ห์มีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และฤกษ์ผานาที ฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง8 โมงเช้า ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านตัดสินใจได้เลยจะมีกำไรที่ดีการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายแต่พอถึงตอนบ่ายๆตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่าย มากกว่าทุกวันในท่านระวังไว้คนรักคนใคร่วันนี้ ก็ถือว่าดีเอาอกเอาใจดีพูดจาให้คำปรึกษาหารือได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีก็ช่วง 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาของวันนี้จะเป็น โชคที่ชาวท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าท่านทำงานอะไรท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของงานเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าที่สูงให้ท่านระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ การเงินการทองวันนี้จะมีคนมาขอหยิบขอยืมให้ท่านระวังไว้แต่หากว่าท่านให้ไปก็ทำใจเหอะว่าจะได้หรือไม่ได้ในช่วงของวันต่อไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าเราเพิ่งเจอกัน อาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันกัน จนครบ7วันก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี